สวัสดีทุกคนนะครับผมก็พบกับช่อง Why THICHUD นะครับ และผมชื่อต้นนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนสร้างร้านกาแฟนะครับผม แล้วก็เป็นร้านกาแฟแบบมินินะครับผม คาเฟ่กาแฟเล็กๆนะฮะ ก็มีถ้วยกาแฟอยู่บนร้านด้วยนะ น่ารักตุมุตุมิ <laughs> นะครับผมก็ ไปดูวิธีการสร้าง ร้านกาแฟตะมุตะมิ กันเลย ก็อุปกรณ์นะครับผมก็เตรียมตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีบล็อกคอนกรีตสีขาว กระจกแผ่นนะครับผม แล้วก็บล็อก นี่ของ add-on เลยนะฮะ แล้วก็ slab สีขาวนะครับผม แล้วก็ไม้แปรรูปหนึ่ง นะฮะหนึ่งเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ไม้แปรรูป แล้วก็ ประตูนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับผมได้ mark เอาไว้แล้ว ก็อันดับแรกนะครับผมให้วาง บล็อกคอนกรีตสีขาว ความสูงตามนี้เลยนะฮะ ตามที่เรา mark เอาไว้ ทำตามแบบนี้เลยนะครับ ทำนี้เลยนะครับผม ต่อไปก็ มาทำตรงนี้ นี่วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ วางอีกทีนึงให้มันเป็นเหลือช่องไว้ใส่กระจกนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับผม แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ มาสามบล็อก นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม เราจะปิดหลังคาเลยนะฮะ หลังคาก็ปิดไปเลยนะครับ พอปิดหลังคาเสร็จนะครับผม เราก็ จะปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับผม แต่ชั้นนี้จะลดขนาดบล็อกมาหนึ่งบล็อกนะครับ โอเค ก็ปิดประมาณนี้เลย อุ๊ย นะครับ อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันพื้นๆไปนะครับผม ก็ คือเราจะมาเพิ่มลูกเล่นนะครับผมให้กับ ฐานของเราก็โดยการ อันนี้ครับผมเราจะทุบไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มลูกเล่นนะครับผม โอเค ทุบไปก่อนนะครับผมให้เหลือเป็นเสาก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับผมให้วาง บล็อกแบบนี้นะครับ ปิดแบบนี้เลย นะครับผม แล้วก็ วางนี่แบบนี้ เป็นเสาขึ้นสองบล็อกนะครับ แล้วก็วาง แบบนี้เลยนะฮะให้มันเป็นช่องกระจกนะครับผม ข้างในเดี๋ยวเราค่อยไปตกแต่งนะครับผม ตรงนี้เราก็จะมาปูพื้นอีกทีนะครับ ก็อันนี้เป็นฝั่ง แรกนะครับผม ต่อไปฝั่งที่สองนะครับ คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็จะเพิ่มลูกเล่นโดยการที่ อ่าทำให้มันนูนออกมานิดนึงนะครับผม ก็ ดูเป็นสไตล์แบบแบบนี้นะฮะ ก็เหมือนมันนูนออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผม แต่ลดขนาด ลงมานะฮะ ให้มันเล็กลงกว่าชั้นแรก ชั้นนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับผม ผมจะเพิ่มแบบนี้ เพราะผมคิดว่าเพิ่มแบบนี้มันก็สวยดีนะครับ อ่า ตอนนี้ภายนอกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็วางกระจกไป แล้วเราจะมาเริ่มปูพื้นกันเลยนะครับ พื้นผมจะใช้เป็นอิฐนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค ผมจะใช้เป็นอิฐนี้เลยนะฮะ ก็ต่อมานะครับผมเราก็จะมาเริ่มทำเคาน์เตอร์กันเลย เคาน์เตอร์ผมก็จะวาง อ่าบล็อกแบบนี้แล้วกันนะฮะ โอเค อาจจะเล็กกระทัดรัดเกินไป แต่มันก็ยังพอใช้ได้ เคาน์เตอร์ก็ แบบนี้นะครับผม เป็นเคาน์เตอร์ไม้นะครับผม แล้วก็ประตูผมจะ วาง อุ๊ย วางแบบนี้นะครับ เป็นแบบว่าให้มันเปิดตลอดเวลานะครับผม ก็ฝนตก เดี๋ยวขอเอาฝนออกก่อนแป๊บนึง ก็ฝนก็หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประตูที่เราทำก็จะทำให้เหมือนมันเปิดออกตลอดเวลานะครับผมเหมือนประตูอัตโนมัตินะฮะ ก็พอเดินเข้าไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่นั่งกินนะครับผม เดี๋ยวผมขอตกแต่ง ก็คือเราจะวางกระจกแบบนี้ นะครับ อ่า แล้วก็เคาน์เตอร์แบบนี้ เดี๋ยวเรา ไปทำ โมเดลกาแฟกันต่อเลย นะครับผม โมเดลกาแฟทำง่ายๆนะฮะ ก็ หนึ่ง สอง นะครับผม แล้วก็วางแบบนี้ บันได วางกลับหัวนะครับ ให้เป็นฐานแบบนี้ก่อน อ่า ต่อมานะครับผมให้วาง ผมไม่ได้เอาบล็อกมานะ ก็วางหนึ่งบล็อก อ่า แล้วก็แบบนี้ สลับวางไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ จากนั้นตรงนี้นะครับผมก็ให้วางเป็นบันไดกลับหัวแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะได้ถ้วยกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้วยก็สร้างง่ายๆได้เลยนะฮะ ถ้าสอนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ เพิ่งมาหัดสอนเหมือนกันนะครับ ก็วางสักเอาสองบล็อกก็พอ มันจะใหญ่เกินไปนะฮะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ แบบนี้ ไม่ได้ แบบนี้ โอเค นะครับผมก็ได้โมเดลกาแฟ แล้ว โอเค เราไปดูอุปกรณ์ ถัดไปกันเลยครับผม ก็อุปกรณ์ถัดไปในการตกแต่งนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะฮะ ก็จะมีกระถางต้นไม้ มีป้ายนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนี้จะเป็นของ add-on เลยนะครับ ก็มีไว้สำหรับตกแต่งแล้วกัน ผมขอเรียก add-on นี้เป็น add-on ตกแต่งนะฮะ ก็จะมีกระถางต้นไม้นะครับ มีป้าย มีที่ทำกาแฟ มีผงกาแฟ มีแก้ว มันคล้ายๆแก้วสตาร์บัคอะนะทุกคน ก็เป็นแก้วกาแฟนะครับผม แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะแบบเนี้ย อ่า ผมขอเรียกเป็นชั้นวางแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็เป็นกระถางต้นไม้นะฮะ แล้วก็มี โน้ตบุ๊กนะครับผม แล้วก็มี ใบไม้ แล้วก็ ต้นไม้นะครับผม เป็นแค่ท่อนไม้อะครับ แล้วก็ ที่เขาเรียกอะไรอะ ผมลืมชื่อมัน อ่า ที่เวลาเราเหมือนผงกระดูกแล้วเราคราฟเสร็จนะครับ อ่า แล้วก็แท่งไฟนะครับผม มาอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็ตกแต่งอันดับแรกหน้าร้านก็ผมจะวางอันนี้ไว้หน้าร้านนะครับผม จากนั้นเราจะมาวางป้ายนะฮะ แบบนี้ นะครับผม อันนี้คือหน้าร้านนะ เราจะทำหน้าร้านก่อนเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เราจะวางแบบนี้เลยนะครับ อ่า ที่วาง อ่า ชั้นวางของนะครับ ผมขอเรียกชั้นวางของแล้วกัน ทำเหมือนโต๊ะนะครับผม แล้วก็ให้วางเก้าอี้แบบนี้เลย ไว้สองอันนะครับ สองข้างเลย แล้วตรงกลางเราก็จะใส่เป็นกระถางต้นไม้นะครับผม เพื่อเป็นมุมแบบสวยๆเลยนะฮะ จากนั้นก็วางแก้วกาแฟ ตรง เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน แบบนี้ แก้วกาแฟมันก็เหมือนแก้วกาแฟแบบของ ก็แก้วกาแฟครับ <laughs> นะฮะ ก็ภายนอกก็ เสร็จแล้วครับผม แล้วก็เราจะไปตกแต่งภายในกันเลยนะฮะ ก็เราจะมาตกแต่งภายในนะครับผม ภายในก็ผมจะใช้แท่งไฟก่อนนะครับ ก็ทุบบล็อกไปสองบล็อกแบบนี้นะครับ บนหลังคานะฮะ แล้วก็วาง แท่งไฟไปแบบนี้เลยนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมเราก็จะ เข้าไปข้างในนะฮะ แล้วก็ โอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียผมลืม การวาง อ่า ที่ทำกาแฟนะครับผมคือ ด้านหน้าที่เป็นเหมือนเหล็กชงกาแฟนะครับผมก็ จะหันหน้าไปแบบนี้ สมมติเราวาง ด้านเหล็กมันก็จะหันหน้ามาทางนี้เลยนะครับ ถ้าสมมติเราวางแบบนี้ มันก็จะหันหน้าไปฝั่งประตูเลยนะฮะ ก็อันนี้เป็นสอนการวางด้วย แล้วก็ต่อไปก็จะวางผงกาแฟนะครับผม นะฮะ จากนั้นผมก็จะวางถ้วยกาแฟสักถ้วยหนึ่งตรงนี้ อ่า ให้เหมือนแบบว่าทำเสร็จไปแล้วหนึ่งถ้วยนะครับ ต่อมานะครับผมก็ วางชั้นไปอีกชั้นหนึ่งให้ดูเหมือนเป็นนั่งข้างในร้านก็นั่งข้างนอก อ่าสามารถมองเห็นกันได้ ก็ตรงนี้ก็อาจจะแคบนิดนึงก็ทำเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะไม่ใส่ต้นไม้ตรงนี้นะฮะแต่เราจะใส่ต้นไม้นี้ตรงนี้แทน นี่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เราจะทำการวางโน้ตบุ๊กนะครับ ไว้ตรงนี้เหมือนแบบมุมทำงานนะฮะ มุมทำงานแล้วก็ ถ้วยกาแฟนะครับผมโอเค แล้วก็เอ้ยตรงนี้ผมลืมดิ ผมลืมเอาอันนั้นมาทุกคน ผ้าม่านเดี๋ยวเอาผ้าม่านก่อนแล้วกัน นะครับผมผมก็ได้ผ้าม่านมาแล้วนะครับผมก็ ผ้าม่านก็วาง แบบนี้เลย อาจจะเป็นแบบว่า ไม่เห็นข้างนอกนะครับผมก็เป็นแบบตกแต่งก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ ก็ข้างในก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ข้างนอกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยอุปกรณ์พวกนี้กันเลย นี่อุปกรณ์พวกนี้นะฮะเดี๋ยวขอเก็บพวกนี้ก่อน พวกที่ไม่ได้ใช้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์สองชิ้นนี้เอ้ยสามชิ้นนี้เลยนะฮะ ก็ โอ้ยไม่ใช่สามชิ้นสี่ทุกคนผมลืมสี่ชิ้นนะครับผมก็รวมสแลบด้วยนะฮะ อ่าใบไม้เราก็ วาง แบบนี้เลยนะครับผม วางปิดตามแนวไปเลยนะฮะ แล้วผมจะขอจบไว้ตรงกลางแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาสแลบ วางข้างบนเลยนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะทำการวางมุมนี้ด้วยนะครับ มุมนี้จะเป็นการวางปิดไปเลยนะครับ แบบนี้ อ่าแต่มุมนี้จะเป็นพุ่มไม้สองบล็อกแล้วกันนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็วางสลับไปเลย เหมือนกันนะครับผม โอเค จากนั้นผมจะทำการทุบบล็อกตรงนี้นะฮะแล้วก็ ใส่บล็อกอันนี้แล้วกัน แบบนี้ นะครับผม ก็ ผมคิดว่าเสร็จแล้วนะ ก็เสร็จแล้วโอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการ สร้างร้านกาแฟนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูภายในอีกรอบหนึ่ง ภายในก็จะเป็นมุมเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็ มุม นั่งจิบกาแฟชิวๆนะครับตั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะฮะ แล้วก็มีป้ายกาแฟด้วยนะครับผม โต๊ะเรานั่งไม่ได้นะ มันเป็นแค่เหมือนพ็อปเฉยๆนะครับ ก็เป็นไงครับผมสำหรับการสร้างร้านกาแฟนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ใครที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็คลิปใหม่นะครับผมมาทุกวันพุธนะครับผมแล้วก็วันศุกร์ไม่ศุกร์สิผมพูดผิดก็วันเสาร์และอาทิตย์นะครับผมพุธเสาร์อาทิตย์นะฮะก็คลิปใหม่มาทุกวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับผมและก็ใครอยากให้สร้างอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างให้ทุกเมนต์เลยนะฮะก็ถ้าถ้ามีเวลานะนะฮะก็จะหาไอเดียใหม่ๆมาสร้างให้ดูเลยนะครับผมก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย